อ้าวพร้อม1 2 3เชิญเลยครับวันนี้นะครับมา เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็แจกคันไหนที่ไลฟ์สดอีกแจกแน่นะครับวันนี้เรามาแจกนะครับออกรถฟรีนะครับ0 บาทนะครับกับ Isuzu All New นะครับปี 2012 นะครับตัวนี้ปี 2012 นะครับตัว Z นะครับตัว Z นะครับตัวเครื่อง VGS ตัว Z นะครับ เครื่อง 2005 นะครับแล้วมีกล้องหลังด้วยตัวนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมากเลยตัวพิเศษเลยตัวรุ่นพิเศษเลยนะครับได้ขาวไข่มุกด้วยนะครับขาวมุกนะสวยมากเลยเราขายกัน 490,000 บาทโอ้โหนะครับ ให้ส่งคันนี้ส่งงวดฟรีไปสัก6 เดือนครับโอ้โห6 เดือนเลยนะครับ 490,000 นะครับถ้าใครอยากได้ส่งฟรี6 เดือนนะ แล้วก็ รับเงินไปอีก 60,000 เนี่ย เอาไปเลยนะครับจัดเกินไป 550,000 นะครับแต่เราขาย 490,000 นะครับ ขับฟรี6 เดือนแล้วก็รับเงินคืน 60,000 จะเลือกเอาตัวไหนก็ เดี๋ยวแฟนๆก็เลือกเอานะครับรถสวยจ่าเจตแจกแน่ตัวนี้ก็เป็นตัวไม่มีชนนะเป็น 2,500 นะครับตัวพิเศษนะครับ ตัวถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับนะแต่เป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับ ภายนอกเนี่ยสีเดิมเลยขาวไข่มุกนะครับโอ้โหแม็กก็แต่งมาให้แล้วนะครับไม่มีชนนะ ถ้าชนด่าแล้วมาเอาเงินคืนด้วยนะครับที่นี่การันตีแน่น็อตนั้นไม่แกะคันที่ไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดสวยแน่นอนนะไลฟ์เนี่ยดูกล้องหลัง ครับ ตัว Z นะครับตัว GDI VGS นะเครื่อง 2,500 โอ้โห รีบจองเลยนะครับ 490,000 บาทนะครับ แถมเงินให้อีก 60,000 บาทนะครับส่งงวดฟรีให้6 เดือนโอ้โหเลือกเอานะครับราคาถ้าขายแบบไม่ต้องส่งงวดเลยก็ 490,000 บาทนะครับ ฝากจองเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้เงินเกินหรือจะได้ก็จัดเกินไปตามที่ว่าโปรคันนี้6 เดือนนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องรถสวยจ่าเจตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ